โอละนอ เจ้าว่าเพิ่งผัวเจ้าผัวเฝ้าเหิม ฝนตกเรียนอื่นอื่นละมันย้อน แต่แสงโยนตน โอละนอ นวลนวลเอ๋ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลบ้านไทยหรือบ้านลาว พุทธศาสนิกชนทุกๆ คนผู้มีศาสนาเป็นเอกฉันท์ แล้วคำพ้องสิบอกข่าวบ้านเมืองเมืองฝานบ้านอยู่อู่นอน บัดนี้ว่าบ้านฟังสายแห่ บ้านแพสายบือ บ้านพือป่าตองพร้อมป่าชีของคำพ้องนี่อยู่ไส สิบอกให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาฟัง เอาเด้อ กันแล้วหานี้ ขอกราบเรียนพี่น้องเคารพรักของฉัน วันนี้ขอแถลงการข่าวข่าวทางบ้านประการลำ แล้วก็ทำนองลองลำ เป็นนีลานักลำอยู่จะประจำตั้งแห่งการ เนาอยู่คงเจ็บบ้านกำไฟหนองไห้ ทั้งอาจารย์การสอนลำพุทธิฉันเรียนแต่อาจารย์ฉันสอนใหม่เรียนลำเท่าคำ เป็นนีลานักลำอยู่จะประจำตั้งแห่งการ เนาอยู่คงเจ็บบ้านกำไฟหนองไห้ ทั้งอาจารย์สอนลำพุทธิฉันเรียนได้อาจารย์ฉันละจะไหนเรียนลำเธอวัง เป็นนั่นละนักลำอยู่ประจำตั้งแห่งการ ซื่อทองสาอันเก่งกาผู้สั่งสอนลำ ฉันก็ประจำมาโดยบ่หวงไปเรียนหน้าปีปะทออาตมากายมาไปทุนหนึ่ง ถึงนี่ลาเราเรียนละบังนักไปอ่านบอนตุน เป็นนักเรียนกันคุณคุณที่บ่เคยสอน สอนทำนองจังหวะท่าทางทั้งนั้น ฉันก็บ่เคยไปแล้วหาเรียนตั้งอื่นบ่ขึ้นคำพี่เฒ่าสอนให้สั่งมาด้วย ลิ้นประสงค์พามาลำ งานประจำของฉันเราเป็นความรู้ ฉันก็มีเนาในห้องน้องคำบ้านอยู่ ซื่อคำพ้องผู้ลูกสกุลนั้นอันเอา นามกสกุลบอกให้ซื่อสิริมนตรี เป็นละผู้มีปัญญาท่าทางเยาว์น้อย เจ้าละก็น้อยปัญญายังอ่อน แต่นั้นละความรู้ก่อนจะไปย่องด้อยก้อยหา จำไว้เด้อแม่ป้ายังอ่อนการเรียน เรียนกับบ่ทันหลายปี หากบ่มีความรู้ แต่นั้นเด้อที่ขันไตสู่ขัน ไตสู่ปะดูดันกัน ใส่ต่างคนต่างได้จะขันท่าใส่กัน ไปก็จะขันท่าใส่กัน อันเดี๋ยวนี้แม่นนี่แม่นบอกข้าบ้านเมืองเมืองไผบ้านอยู่นอน แล้ววัดนี้สิลำเกี่ยวว่าจะน้อยหมอแคนเฮาวัดเนี่ย